สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่นะมันมีอยู่4ตัวนะคะ ก็หน้าไพ่ดอกจิกนะคะ จะมีดอกจิก อันนี้คือจะโชว์ในลักษณะของเอทก่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือจะบ่งบอกจะบอกถึงลักษณะทั่วไปของตัวหน้าไพ่สำคัญก็คือนี่ค่ะ ดอกจิก ข้าวหลามตัด โพธิ์ดำ แล้วก็โพธิ์แดง ทำไมโพธิ์ดำนะเอสมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เอทโพธิ์ดำทำไมโพธิ์ดำเป็นลักษณะแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าโพธิ์ดำนี้ต้องมีอะไรที่แตกต่างกว่าไพ่อื่น จริงๆแล้วไพ่โพธิ์ดำเนี่ยหมายถึงไพ่แห่งการตาย หรือว่าไพ่แห่ง สัญญาณชีพ หรือว่าไพ่แห่ง ชีวิตที่ไม่มีอยู่บนโลกนี้แล้วอะค่ะ บทบาทในเรื่องของหน้าไพ่4ตัวนะคะ ดอกจิก ดอกตัด โพแดง โพดำนะคะ ทีนี้เรามาเน้นจุดสำคัญกันในเรื่องของ A ค่ะ ตัว A ตัวบนนี้นะคะ ตัว A ตัวบนนี้ถ้าเทียบกับตัวเลขก็คือเลข1นั่นเอง เลข1ถ้าคิดเป็นเลข1ในลักษณะของการทำนายวันนะคะ ก็จะเป็นวันที่1 A ตัวเดียวเนี่ยนะคะ เป็นวันที่1ถ้าเป็นเดือนก็จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ เดือน1ถ้าจะเป็นปีก็เป็นปีแรกเลย ปีอะไรปีชวดเนาะ ปีชวดก็คือปีหนู นะคะ ปีไทยนะคะ หรือ ปีหนึ่งก็คือปีปัจจุบัน ปีปัจจุบันแล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆ ปี1ปี2ปี3ก็คือปี2ก็คือเลข2เนาะ แต่เอทก็คือเป็นเลข1นะคะ ให้แทนเป็นเลข1นะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าอีกค่ะ เป็นคลิปรวมไปเลยนะคะ ในตัวเลขทั้งหมด10ตัวเลขนะคะ มันจะมีความหมายว่ายังไง มาถึงตัวเลขอีกตัวหนึ่งตัวเลขที่2นะคะ คือเลข2นั่นเองค่ะ ตัวเลขหน้าไพ่นะคะ อันนี้หน้าไพ่ก็คือบอกรวมในหน้าไพ่สีต่างๆแล้วนะคะ มาดูตัวเลขนะคะ มาเน้นที่ตัวเลขว่าตัวเลข2คืออะไรนะคะ2นี่ก็คือวันอาทิตย์จันทร์เนาะนับไปเลยวันจันทร์นะคะ ก็คือวันเลข1นะคะ ถ้าเป็นวันก็คือเลขวันอาทิตย์นะคะ เลข2ก็คือวันจันทร์นะคะ หรือถ้าเป็นเลขของตัวเลขนะคะ ก็เป็นวันที่2นะคะ ถ้าเป็นเดือนเลข2นี่ก็หมายถึงเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าเป็นปีเลข2นี้ก็เป็น ฉลู ปีฉลูนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็นปีที่นับเป็นตัวเลขไปนะคะ ก็นับจาก ปีนี้ถัดไปปีหน้าเป็นปีที่2นะคะ ก็คือปีถัดไปเป็นปีหน้าปี2มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าการอธิษฐานเราอธิษฐานเป็นแง่ไหนแบบไหนเน้นยังไง เพราะว่าการอธิษฐานไพ่นะคะ จะต้องกระชับรัด ก็ต้องกระชับและก็กระทัดรัด นั่นก็คือว่าสั้นๆได้ใจความนั่นเอง อย่างเช่นว่า ภายในปีนี้เราจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งมุ่งหมายไว้ไหมนะคะ ภายในปีนี้สมมติว่าไพ่เปิดมาปุ๊บเป็นเลขตัวเดียวก็คือไพ่ใบเดียวนะคะ ที่จะเปิดมาเป็นเลข2ปุ๊บ 2โพแดงขึ้นมาปุ๊บ ไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่แล้วในเชิงนั้นบอกว่า นะคะจะประสบความสำเร็จมันได้อยู่นะภายในปีนี้เพราะว่าในหน้าไพ่ขวาทั้งหมดก็คือ2ดอกแดงก็คือชัยชนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขตัวอื่นขึ้นมาที่ไม่ใช่สีตัวนี้นะคะเป็นเลขตัวอื่นขึ้นมาที่ไม่ใช่สีโพแดงตัวนี้นั่นแสดงว่า2ตัวนี้2โพดำ2ตัวนี้2ดอกจิกหรือ2ตัวนี้2ดอกตัดนั่นก็แสดงว่าปีที่คุณจะประสบความสำเร็จไม่ใช่ภายในปีนี้แล้วค่ะแต่อาจจะเป็นปีหน้าค่ะหรืออีก2ปีข้างหน้าคุณถึงจะประสบความสำเร็จอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะเอาง่ายๆนะคะสรุปก็คือว่านะคะ ถ้าถามลักษณะว่าอย่างนั้นนะคะ ภายในปีนี้จะประสบความสำเร็จไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไพ่ตัวนี้ไม่มีนะคะเอาดึงตัวนี้ออกนะคะ เราจะมาดูที่ไพ่3ตัวถ้าไพ่3ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บแสดงว่าปีนี้คุณไม่ประสบความสำเร็จแน่แต่เป็นปีหน้าหรืออีก2ปีข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะดูง่ายๆนะคะดูตามความหมายรวมของหน้าไพ่ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของเลข3กันนะคะ ภายในเลข3เนี่ยก็จะหมายถึงวันก็คือ อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วใช่ไหมเลข3ก็จะเป็นวันอังคารค่ะ เลข3วันที่3ค่ะเลข3ตัวนี้เดือนนะคะเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเป็นเดือนมีนาค่ะนะคะแล้วก็เลข3ปีนะคะชั่วฉลูขานเป็นปีขานค่ะนะคะและเลข3วันนะคะวันบอกแล้วเนาะวันอังคารที่จันทร์อังคารนะคะ แล้วก็กรณีที่นะคะถ้ามันขึ้นอยู่กับการอธิษฐานเหมือนกันนะคะวันและช่วงไหนวันและช่วงไหนต้องดูด้วยนะคะว่า3ดำหรือ3สีดำเนี่ยนะคะก็คือวันช่วงกลางคืนเนาะหรือ ก็คือวันอังคารเวลากลางคืนอย่างเงี้ยค่ะแล้ว3สีแดงก็คือเวลาช่วงกลางวันนั่นเองนะคะสังเกตง่ายๆนะคะหรือนะคะ หรือช่วงเดือนช่วงเดือนที่ตอนช่วงเช้าหรือช่วงเวลาที่เดือนมาเร็วก็จะเป็นสีแดง โดยช่วงเดือนมาช้าก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะก็คือ ช่วงเวลาที่ปลายเดือนอาจจะเป็นสีดำเป็นสีดำนะคะช่วงเวลาที่ต้นเดือนก็จะเป็นสีแดงนะคะเป็นสีแดงนั่นก็คือว่าขึ้นอยู่ที่ลักษณะของไพ่นะคะสรุปนะคะเลข3คือวันที่3คือวันอังคารคือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคือเดือนมีนานะคะคือปีขานนะคะตามปีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูตัวเลขลักษณะแบบนี้ส่วนนิสัยนะคะเราก็จะดูตามรูปหน้าไพ่ไปนะคะนิสัยยังไงช่วงเวลาเป็นแบบไหนดูตามรูปหน้าไพ่ไปนะคะ มาดูเลข4กันบ้างนะคะ เลข4นะคะมาไล่ไปเลยนะคะ วันที่4ค่ะ วันที่4เลข4นะคะ หรือถ้าจะพูดถึงว่า นับวันไปอีก4วันก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจากวันนี้ถัดไปอีก4วัน หรือถัดไปอีก4อาทิตย์ หรือว่าถัดไปอีก4เดือน หรือว่าถัดไปอีก4ปีนะคะ ตามช่วงเวลาของการอธิษฐาน ตามช่วงลักษณะของการอธิษฐานนะคะ สังเกตดูนะ ก็คือเราจะยึดการอธิษฐานเป็นหลักนะคะ ให้มันกระชับได้จริงๆนะ มันก็จะแม่นนะคะ
Us down. We don't stop, we keep going, bam, bam, bam. We don't stop, and you know it, nah, nah, nah. Ready or not, coming in hot like fire. Yeah.